จีนไม่ใช่เพื่อนของเราและกำลังลุกรานยุโรปผ่านตัวแทนของเขา ยุโรปไม่อาจมีอำนาจอธิปไตยได้หากต้องพึ่งพาจีนและสหรัฐอเมริกา ถึงเวลาแล้วที่ต้องก้าวขึ้นมาทำตัวราวกับเป็นมหาอำนาจและหยุดทำตัวน่าสมเพช จีนมีเลือดเปื้อนมือและอาจอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด จีนเร่งยึดไต้หวัน รวมหัวอเมริกาและรัสเซียทำลายยุโรป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในเอเชียของเรากันบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่เรากำลังเป็นที่น่าจับตามองที่สุดตอนนี้นั่นก็คือความเคลื่อนไหวของจีนไต้หวันบริเวณทะเลจีนใต้สถานการณ์ไทยกับกัมพูชาคงไม่เป็นที่สนใจสักเท่าไหร่นะครับสถานการณ์ที่ไต้หวันจีนดูมีความร้อนแรงมากกว่าท่านผู้ฟังครับจีนกำลังเล่นสงครามแบบหลายหน้าโลกปัจจุบันของเราเนี่ยแหละครับมันก็จะมีประเทศมหาอำนาจอยู่สามชาติมีจีนรัสเซียอเมริกาแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นี่นะครับจีนกำลังมาแรงที่สุดจีนกำลังจะมาแทนรัสเซียและคู่ต่อกรคู่ต่อไปของโลกเราใบนี้มันก็จะเหลืออยู่เพียงสองชาติคือจีนกับอเมริกาเท่านั้นรัสเซียก็จะกลายเป็นประเทศบริวารของจีนเพราะว่าตอนนี้รัสเซียนี่แหละครับแทบจะใช้อุปกรณ์ทุกอย่างได้รับการสนับสนุนทุกอย่างเงินทองที่ยังทำสงครามปัจจุบันนี่แหละครับก็มาจากจีนทั้งนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์เงินทองมาจากจีนกลายเป็นว่าที่รัสเซียยังมีพลังอำนาจอยู่ในปัจจุบันมีเรื่องของหัวรบนิวเคลียร์อย่างเดียวเท่านั้นเองที่รัสเซียยังสามารถเสียงดังขู่ประเทศต่างๆได้สถานการณ์ที่รัสเซียอ่อนล้าลงเรื่อยๆและจีนกำลังจะยึดครองนี่แหละครับรัสเซียมีอำนาจเดียวที่เหลืออยู่นั่นก็คือเรื่องนิวเคลียร์จีนกำลังกลายเป็นมหาอำนาจชาติต่อไปที่กำลังจะเพิ่มขึ้นและกำลังจะเข้ามาเทียบเคียงเคียงบ่าเคียงไหล่อเมริกามากขึ้นแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียจีนนี่แหละครับอเมริกาอาจจะเล่นเกมร่วมมือกันในบางเรื่องขณะเดียวกันความท้าทายการแข่งขันมันก็เกิดขึ้นไม่ยอมสิ้นสุดจีนกำลังขยายกำลังอาวุธนิวเคลียร์อย่างรวดเร็วโดยปัจจุบันจีนมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณหกร้อยหัวรบและโซโลขีปนาวุธใหม่สามร้อยห้าสิบแห่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างสหรัฐคาดการณ์นะครับว่าปักกิ่งอาจมีหัวรบมากกว่าพันหัวรบภายในปี สองพันสามสิบ แม้จะมีคำมั่นสัญญาอย่างเป็นทางการว่าจะไม่ใช้ก่อนไม่เปิดก่อนแต่กระทรวงกลาโหมอเมริกาเตือนว่าอาจพิจารณาจีนนั้นอาจพิจารณาใช้นิวเคลียร์ก่อนถ้าหากว่าความขัดแย้งในพื้นที่ไต้หวันนี่แหละครับมันแสดงถึงภัยคุกคามที่คุกคามความอยู่รอดระบบการปกครองของอเมริกาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นถึงจุดนั้นนี่แหละครับไม่มีใครมา ดึงมือไว้ไม่มีใครมาค้ำประกันใครได้ว่าใครจะไม่เปิดก่อนการเสริมกำลังที่ประกอบด้วยระบบยิงทั้งบนบกทางอากาศและทางทะเลโดยขีมีมีอาวุธนิวเคลียร์แบบขีปนาวุธ สี่ร้อยหกสิบสอง ลูกที่สามารถโจมตีแผ่นดินใหญ่ของอเมริกาได้เลยครับมันเป็นความท้าทายไม่ต้องเอามากครับแค่สิบ ยี่สิบ ลูกก็พอมันก็ไม่มีที่จะอยู่แล้วแหละครับโลกเราใบนี้ไม่ต้องเป็นสี่ร้อย ห้าร้อยเป็นพันๆลูกเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับก่อนการประชุมซัมมิตที่阿拉สก้าระหว่างทรัมป์กับปูตินนี่แหละครับทรัมป์ออกมาระบุนะครับว่าจีนนั้นจะยังไม่บุกยึดไต้หวันในช่วงที่เขายังลงตำแหน่งอยู่นะครับรวมถึงการที่ทรัมป์นี่แหละครับออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าสงครามโลกสงครามนิวเคลียร์จะยังไม่เกิดขึ้นระหว่างอเมริกากับรัสเซียถ้าเขายังเป็นประธานาธิบดีอยู่แต่ดูเหมือนว่าไต้หวันนั้นก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันนะครับว่าความมั่นคงของไต้หวันต้องมาจากความพยายามของไต้หวันเองฉะนั้นไต้หวันจึงบอกว่าต้องเราจึงต้องทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างเพื่อป้องกันตัวเองสหรัฐถือว่าเป็นมหาอำนาจรายใหญ่ที่สุดในเรื่องของการหนุนหลังไต้หวันโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดหาอาวุธนะครับให้กับไต้หวันแม้ว่าอเมริกาเนี่ยเลยครับจะไม่มีภาระผูกพันในกรณีที่ จีนกับไต้หวันถ้าเผื่อจะทำสงครามกันแต่อเมริกามีภาระผูกพันในเรื่องของการที่จะสนับสนุนในเรื่องของอาวุธให้กับไต้หวันตามยุทธศาสตร์ความกำกวมทางยุทธศาสตร์ก็คืออเมริกาไม่ตกลงเซ็นสัญญาว่าถ้าเผื่อไต้หวันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วจะเข้าช่วยแต่อเมริกานั้นมีสัญญาเรื่องเดียวก็คือการสนับสนุนอาวุธเท่านั้นเองเมื่อวันจันทร์ที่สิบแปดนะครับที่ผ่านมานี่แหละครับกระทรวงการต่างประเทศจีนได้ออกมาตอบโต้ถ้อยแถลงของอเมริกาโดยยืนยันว่าไต้หวันนั้นเป็นกิจการภายในของจีนและเป็นเรื่องของเรื่องราวของจีนเองที่จะแก้ไขไปหาซึ่งการที่จีนออกมาตอบโต้นะครับก็คือกรณีที่ทรัมป์ออกมาระบุนะครับว่าสีจิ้นผิงนั้นจะไม่ยึดไต้หวันในช่วงที่เขาเป็นประธานาธิบดีนั่นก็ทำให้จีนต้องออกมาปฏิเสธว่าเรื่องราวใดๆที่จะเกิดขึ้นนั้นมันเป็นกิจการภายในของจีนเองท่านผู้ฟังครับความตึงเครียดที่มันกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี่แหละครับมันก็คือการที่กองทัพเรือจีนนี่แหละครับเสริมกำลังในช่องแคบไต้หวันมากขึ้นเรื่อยๆเรือยกพลขึ้นบกเรือเฟอร์รี่พลเรือน เรือรบกำลังรวมตัวกันมุ่งหน้าสู่ในภูมิภาคแถบนี้สื่อไต้หวันเองก็รายงานกิจกรรมทางทะเลของจีนอย่างเข้มข้นนี่แหละครับในพื้นที่ช่องแคบไต้หวันมีทั้งเรือยกพลขึ้นบกเรือข้ามฟากเรือรบต่างๆเป็นจำนวนมากมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าจีนเตรียมพร้อมสำหรับทำสงครามยึดไต้หวันความตึงเครียดมันเพิ่มสูงขึ้นในทะเลจีนใต้ขณะที่กองทัพเรือจีนก็กำลังท้าทายกองทัพเรือสหรัฐมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าอเมริกาเนี่ยนะครับจะนำเรือ ฟริเกตนี่แหละครับมาลาดตระเวนในพื้นที่แสดงกำลังในพื้นที่แถบนี้มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาดูเหมือนว่าอเมริกาเนี่ยแหละครับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ไปโน่นเลยครับอเมริกาใต้ไปที่เวเนซุเอลาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะไปกลายเป็นจุดเปราะบางที่สุดขณะที่อเมริกาถอนกำลังเรือรบออกจากพื้นที่เอเชียโดยเฉพาะพื้นที่ในทะเล
上午
จีนใต้นะครับแปซิฟิกนี่แหละครับดูเหมือนว่าอเมริกาจีนรัสเซียดูเหมือนแตะมืออะไรกันบักสักอย่างหรือเปล่า
就是号称海岛北部门户的
ท่านผู้ฟังครับสำหรับความเคลื่อนไหวของจีนที่มีการนำกำลังทั้งเรือรบนะครับเรือยกพลขึ้นบกต่างๆนี่แหละครับในพื้นที่แถบช่องแคบไต้หวันมากขึ้นเรื่อยๆอเมริกาก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหวสองวันติดต่อกันเพราะว่ามันมีรายงานนะครับเครื่องบิน อาร์ ซี หนึ่งสามห้า Rivet Joint นี่แหละครับของทัพอากาศสหรัฐปรากฏบนระบบติดตามการบินเหนือทะเลจีนตะวันออกสองวันติดติดกันโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งเซี่ยงไฮ้และก็จีนทางด้านตะวันออกท่านผู้ฟังครับ อาร์ ซี ดับเบิลยู หนึ่งสามห้า ดับเบิลยู Rivet Joint นั้นดูเหมือนว่ามันไม่ใช่เครื่องบินขับไล่แต่มันเป็นขุมพลังแห่งการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองลองนึกภาพดูนะครับว่ามันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่สำหรับการจับสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์บนอากาศภารกิจหลักของมันก็คือการรวบรวมวิเคราะห์และก็เผยแพร่ข่าวกรองจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารวมถึงรวบรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การสื่อสารทางทหารกับต่างประเทศจนไปถึงสัญญาณเรดาร์การบินขึ้นบินของเครื่องบินต่างๆการใช้สัญญาณวิทยุต่างๆรอบบริเวณชายฝั่งของจีนซึ่งมันไม่ใช่แค่การจับตาดูเท่านั้นแต่มันคือการดูดข้อมูลทุกชิ้นที่ทำได้นี่เป็นการส่งสารโดยตรงถึงปักกิ่งว่าสหรัฐกำลังเฝ้าดูอยู่และรับฟังและมีศักยภาพในการทำแผนที่รอยเท้าทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของจีนในพื้นที่แถบนั้น ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานความเคลื่อนไหวของจีนนั่นก็คือการที่จีนนี่แหละครับเปิดตัวอาวุธวันสิ้นโลกชนิดใหม่ปักกิ่งสร้างสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามันเป็นตอร์ปิโดนิวเคลียร์ที่สามารถทำลายเมืองชายฝั่งทั้งเมืองด้วยคลื่นสึนามิกัมมันตภาพรังสีเป้าหมายก็คือชายฝั่ง บริเวณที่ยาวไกลของอเมริกาเนี่ยนะครับอย่างไม่ต้องสงสัยเรียกได้ว่ามาทั้งทางอากาศบนบกและใต้น้ำแบบสามมิติเนื่องจากว่าในเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยแหละครับจีนนั้นอาจจะยังพัฒนาขีดความสามารถยังไม่ทันอเมริกาท่านผู้ฟังครับจีนบริหารดานจีนบริหารโดยวิศวกรส่วนอเมริกาบริหารโดยทนายความจีนสร้างทางรถไฟสร้างเขื่อนพัฒนาอาวุธขณะที่อเมริกาเขียนกฎเกณฑ์ฟ้องร้องแทนที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานกฎหมายที่อเมริกากำหนดขึ้นนี่แหละครับมันกำลังปิดกั้นความสามารถในการแข่งขันของสหรัฐในด้านกลาโหมและวิศวกรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี่แหละครับสมาชิกระดับผู้นำสูงสุดของจีนทุกคนล้วนมีพื้นฐานมาจากโรงงานโรงเรียนวิศวกรรมศาสตร์พวกเขาดูแลโครงการต่างๆเช่นเขื่อนสามผารถไฟฟ้าความเร็วสูงการขยายการผลิตชิปขณะที่กรุงวอชิงตันนี่แหละครับทนายความมีบทบาทสำคัญให้ความสำคัญกับกระบวนการทำงานด้านกฎหมายจีนทำหน้าที่เป็นรัฐวิศวกรรมสร้างรถไฟโรงงานและฟาร์มพลังงานอาทิตย์แม้ว่าจีนนี่แหละครับกำลังเผชิญกับข้อจำกัดทั้งภาระหนี้สินประชากรสูงวัยและการกดขี่ทางการเมืองแต่อเมริกาเองนี่แหละครับกลับล้าหลังในด้านวิจัยควอนตัมแบตเตอรี่พลังงานสะอาดภาษีศุลกากรการตัดงบประมาณด้านวิทยาศาสตร์และกฎระเบียบการเข้าเมืองที่เข้มงวดนี่แหละครับมันทำให้ช่องว่างเศรษฐกิจนั้นมันกว้างขึ้นถึงห้าเท่า ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์จีนปัจจุบันนั้นจีนกำลังทำสงครามกับยุโรปผ่านยูเครนผ่านตัวแทนของตนได้แก่รัสเซียและเกาหลีเหนือจีนนั้นถือว่ามีปัจจัยสำคัญที่สุดที่ช่วยให้รัสเซียสามารถรอดพ้นจากการคว่ำบาตรในการทำสงครามปัจจุบันโดยการซื้อพลังงานน้ำมันนี่แหละครับเป็นผู้สนับสนุนหลักของรัสเซียก็ว่าได้จัดหาทั้งกำลังทหารและอาวุธผ่านเกาหลีเหนือยุโรปนั้นตอนนี้ต้องตื่นตัวแล้วแหละครับเพราะว่า ภัยกำลังเดินทางมาใกล้ตัวรัสเซียยึดยูเครนได้เมื่อไหร่ยุโรปนั้นก็จะอันตรายเพิ่มขึ้นเมื่อนั้นสงครามรัสเซียยูเครนยิ่งยืดเยื้อเท่าไหร่มันจะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อยุโรปและยิ่งทำให้รัสเซียอ่อนแรงมากขึ้นรัสเซียไม่สามารถสู้รบต่อไปได้หากปราศจากความช่วยเหลือจากจีนตอนนี้จีนแทบจะยึดรัสเซียก็ว่าได้ว่าทุกอย่างในจีน ที่จีนนะที่รัสเซียนี่แหละครับเป็นของจีนหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจอาวุธยุทโธปกรณ์แม้แต่กำลังคนจีนนี่แหละครับอาจจะต้องขนประชาชนที่มีอยู่จำนวนมากมาในพื้นที่ของรัสเซียอนาคตต่อไปชิ้นส่วนของจีนกลายเป็นพลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียจีนแบ่งปันข่าวกรองข้อมูลสนับสนุนเครื่องจักรสงครามให้กับรัสเซียนี่ไม่ใช่ความเป็นกลางแต่เป็นการสนับสนุนอย่างแข็งขันจีนกำลังเติมเชื้อเพลิงให้กับสงครามจีนใช้เกาหลีเหนือทำงานสกปรกส่งอาวุธและตอนนี้ถึงขั้นส่งกำลังทหารขณะเดียวกันยุโรปก็ทำแซงว่าจีนนั้นไม่เกี่ยวข้องแต่จีนกลับเป็นแกนหลักของการพยายามทำสงครามของรัสเซียในปัจจุบัน ถึงแม้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องหยุดการเพิกเฉยสิ่งเหล่านี้อย่าคาดหวังว่าทรัมป์จะเข้มงวดกับจีนเขาอ่อนโยนกับทั้งจีนและรัสเซียทรัมป์อาจร่วมมือกับรัสเซียนะครับและก็จีนนะครับทำลายยุโรปอยู่ในปัจจุบันเขาไม่สามารถแม้กระทั่งจะแบน TikTok ต่อไปได้ขณะที่กำลังข่มขู่พันธมิตรอย่างญี่ปุ่นยุโรปต้องลงมือทำเพราะว่าไม่มีใครช่วยยุโรปได้ทรัมป์นี่แหละครับพยายาม ทรัมป์นั้นอาจจะพยายามถอยอเมริกาห่างจากยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นหายนะที่จีนนี่แหละครับส่งผ่านอเมริการัสเซียโดยเฉพาะในสงครามรัสเซียยูเครนแม้ยุโรปจะพยายามประนีประนอมแต่มันก็ล้มเหลวนะครับจีนกลับยิ่งเพิ่มการสนับสนุนรัสเซียมากขึ้นมาตรการคว่ำบาตรและภาษีศุลกากรเลยนะครับเป็นภาษาเดียวที่ปักกิ่งเข้าใจจีนนั้นสนใจในเรื่องของการค้าเพราะว่าเป็นเครื่องจักรสำคัญและไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้าและตอนนี้นี่นะครับยุโรปนั้นจำเป็นจะต้องเพิ่มแรงกดดันอย่างจริงจังจีนไม่ใช่เพื่อนของยุโรปและกำลังรุกรานยุโรปผ่านตัวแทนของเขายุโรปไม่อาจมีอำนาจอธิปไตยได้หากต้องพึ่งพาจีนและอเมริกาถึงเวลาแล้วที่ต้องก้าวขึ้นทำตัวราวกับเป็นมหาอำนาจและหยุดทำตัวน่าสมเพชจีนมีเลือดมีเนื้อมีเลือดเปื้อนมีมือเปื้อนเลือดและอาจอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดสถานการณ์ต่อจากนี้ไปจักรวรรดิถ้าเผื่อมันจะเกิดขึ้นมันจะเหลือจักรวรรดิที่มีอยู่มีจักรวรรดิอเมริกาจักรวรรดิจีนและจักรวรรดิยุโรปเท่านั้นเองขณะที่รัสเซียจะโรยราไปเรื่อยๆจากการที่จีนนี่แหละครับเขมือบทุกวันทุกวัน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ